นี่เป็น สถุปบ้านนางสุชาดา สวยสม พัฒนา ทำ ปลูกดอกไม้ สถานที่ สวยงาม ถูกปะ มีความ สวยงาม
Eight, eight, one, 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 two, eight, eight, one ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่ง
เอานี่ก็ได้ เอา เอานักเรียน ก็ นี้เป็นสถูปบ้านนางสุชาดา <coughs> บ้านนางสุชาดา เราดู ตรงภูเขาขาวๆนั่นไหม
ครับเห็นครับ
เห็นครับ
เห็นครับ
ตรงนั้นเป็นที่ บำเพ็ญทุกขกิริยา
โอ้
บำเพ็ญทุกขกิริยา หลังจากที่พระองค์นั้นได้ มา เรียกว่าได้ มา บวชที่แม่น้ำอนุมาแล้วก็พระองค์ก็ได้ มาศึกษาในสำนักของท่าน อาลารดาบสหรืออุทกดาบส
อ่า
น่าจะอยู่ที่เมืองราชคฤห์ที่เราจะไปพรุ่งนี้
ครับ
ก็อยู่ที่อุทกดาบสก็ประมาณสองปีสองปี
สองปีครับ
แล้วก็ที่อาลารดาบสก็ประมาณสองปีก็เป็นสี่ปี
สี่ปีครับ
แล้วก็ที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสองปีก็เป็นเป็นหกปี
หกปีครับ
จากนั้นนะครับ พระองค์ก็ได้มีอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะ มาคอยลุ้นคอยเชียร์ว่าจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เสร็จแล้วก็ ก็พระองค์ก็ทรมานร่างกายทุกอย่างนะ ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ อดอาหารกั้นลมหายใจอาสาสะปัสสาสะก็ทำจนไม่ เรียกว่าจนพระวรกายสู้ผอมจากนั้นก็ทำให้ พระองค์ก็ได้อุปมา สามข้อก็คือถ้าบางท่านก็บอกว่ามันเป็นพิณสามสาย
พินสามสาย
แต่ว่าในพระไตรปิฎกบอกว่าเป็น เป็นอุปมาที่ ไม้ที่มันมียางแล้วก็ยังแช่อยู่ในน้ำ แล้วก็จะเอามาสีไฟก็ก็ไม่ติดนะ ที่สองก็คือ ไม้ถึงมันแห้งแต่ว่ามันไปแช่อยู่ในน้ำมันก็ ไม่สามารถที่จะสีไฟติดได้ก็เหมือนกับนักบวชที่เขาเรียกว่า ถึงออกบวชออกมาก็ก็ยังมีกิเลสอยู่อะไรประมาณนี้นะแล้วก็
ครับ
ประเภทที่สามคือ ไม้มันแห้งแล้วก็มันไม่ได้แช่น้ำ ก็สามารถที่จะติดไฟได้สามารถที่จะ เข้าถึงธรรมะได้นะแล้วก็อีกประมาณหนึ่งก็คือ พินสามสายก็คือสายหนึ่งก็คือเคร่งเกินไป สายที่สองคือหย่อนยานเกินไปสายที่สามคือพอประมาณ ฉะนั้นพระองค์ก็จึงได้ กลับมาเสวยพระกยาหารอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ พระวรากายทีนี้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ไม่พอใจก็เดินทางไปที่ เมืองพาราณสีระยะทางสองร้อย สองร้อยห้าสิบกิโล
จากที่นี่ใช่ไหมครับ
จากที่นี่ครับ
ครับผม
ว่าในตมาก็มาจากนั่นนะครับเพิ่งมาถึงคืนเนี่ย ก็เดินทาง ก็ประมาณ ห้าชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีนะ
ครับ
จากนั้นนะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าเดินทางไปสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดวัน
สิบเอ็ดวันเดินไป
สิบเอ็ดวันเดินไปนะครับ
ครับ
ดังนั้น พระองค์ก็ได้ มาจากนั้นก็มาถึงนี้ก็ประมาณสัก ห้ากิโลมาที่นี่ต้นเจดีย์ขาวเห็นไหมเจดีย์ขาวเนี่ยเห็นไหม เจดีย์ขาวนู่น เดี๋ยวเราจะไป
ไอ้ขาว
เจดีย์ขาวนะครับ อันนั้นก็จะเป็นที่ ต้นอาชปาลนิโคต
ครับ
ที่พระองค์ก็ไปนั่ง ทีนี้นางสุชาดา นี่นางสุชาดาอยู่นี่ในบ้านบ้านนาง
นี่คือนี่คือบ้านของ
บ้านของนางครับ
นาง บ้านของนาง
บ้านนางสุชาดาทีนี้ นางสุชาดาเนี่ยตอนนั้นอายุสิบหกปี
ครับผม
นางก็ได้ไป ไปบวงสรวง ที่ต้น ที่ต้นไปขอพรน่ะขอพรที่ต้นอาชปาลนิโคต หรือต้นไทรนะครับ ขอพรสองประการคือให้ถ้ามีสามีก็ให้มีสามี มีตระกูลเสมอกัน
เสมอกันครับ
คือให้มีทรัพย์พอๆกัน
ครับ
ประการที่สองคือให้มี บุตรเป็นผู้ชาย การมีบุตรเป็นผู้ชายก็จะทำให้เพราะคนอินเดียเขาก็จะ ผู้หญิงจะต้องไปสู่ขอผู้ชายและผู้หญิงก็ต้องมาอยู่ที่บ้านของ ของสามี
ครับ
มันก็จะสะดวกแล้วก็ทำให้ ถ้าเป็นผู้หญิงก่อนมันก็จะลำบากเพราะจะต้องไปอยู่ที่บ้านอื่นนะแต่ความจำเป็นไหมที่จะเป็นผู้หญิงก็มีแต่ก็จำเป็นแต่ว่าเขาต้องการผู้ชายก่อนนะเพื่อจะให้ ผู้หญิงมาที่บ้าน หรือว่าให้มาอยู่จากนั้นครับ นางสุชาดาก็ได้ สมปรารถนาสมปรารถนา วันนั้นก็คือวันเพ็ญเดือนหกครับ
ครับ
นางก็ให้คนให้คนใช้เนี่ยไป ไปปัดกวาดที่ต้นอชปาลนิโครธ
ครับ ครับ
ทีนี้เมื่อนางคนใช้เนี่ยเดินไปก็ไปเห็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งสีของพระโพธิสัตว์เนี่ยหรือสีของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับผม ครับ
จะเปล่งปลั่งอยู่สองครั้ง ก็คือก่อนจะตรัสรู้และก่อนปรินิพพานจะมีสีดุจดังทอง
ครับผม
ทีนี้นางคนใช้ก็ไปเห็นไปเห็น พอไปเห็นแล้วก็นึกว่าเป็นเทวดา ก็กลับมาบอกนางสุชาดาว่าตอนนี้ แม่เจ้าให้แม่เนี่ยนำข้าวมธุปายาส ข้าวมธุปายาสก็คือข้าว บาเล่นะครับที่นี่ถ้าเราเห็นเขียวๆนี่คือตุ้งข้าวบาเล่ครับที่เขาไปทำเป็นพวกเน็ตวิต้าพวกอะไรนะ แล้วก็เอามาต้มใส่นมแล้วก็ใส่ถั่วใส่อะไรก็จะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
ปลาทูปลายา
ข้าวมธุปายาสสี่สิบเก้าก้อนครับ
ครับ สี่สิบเก้าก้อนครับ
จากนั้นครับนางก็ได้ ใส่ข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองคำไป
ครับ
อพอไปถึงโน้นก็ได้ถวาย บอกว่าขอถวายเทวดาแต่ว่าพระโพธิสัตว์บอกว่าเรา ยังเป็นมนุษย์ธรรมดายังไม่ได้นั่นก็บอกว่าขอถวายอันนั้น พอนางถวายเสร็จก็ นางก็ได้ให้กำลังใจพระโพธิสัตว์ว่า ความปรารถนาของข้าพเจ้าสำเร็จก็ขอความปรารถนาของพระองค์นั้นสำเร็จเหมือนกัน จากนั้น นางก็กลับมาเนี่ยกลับมานี้ครับพอกลับมาก็ได้ยกคนใช้เนี่ย ยกคนใช้เนี่ยให้เป็นลูกสาว ให้เป็นลูกสาวแล้วมอบบ้านหลังนี้สมบัติเนี้ย ให้แก่คนใช้เพราะว่าถือเป็นลูกสาว นางก็ไปอยู่ที่เมืองพาราณสีเพราะว่านางไปแต่งงานอยู่ที่เมืองพาราณสีสมัยก่อนเนี่ย พ่อของนางวิสาขาเป็นเออนางสุชาดาเนี่ยเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อค้าเป็นคหบดีที่จะ ไป ค้าขายที่เมืองพาราณสีแล้วก็พอไปเห็นเศรษฐีตรงนั้นก็ไปแต่งงานที่เมืองพาราณสีนะ จากนั้นเมื่อนางสมปรารถนานางก็ไปไปที่นู้นนะครับทีนี้ พระโพธิสัตว์ก็ได้ นำ นำถาดนะครับนำถาดไปลอยที่ท่าที่ท่าน้ำนะ เสร็จแล้วก็จึงได้ อธิษฐานลอยถาดนะครับอธิษฐานลอยถาดว่า ถ้าเราจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยขอให้ถาดลอยทวนกระแสขึ้นไป ถาดก็ลอยไปแปดสิบศอกแล้วก็จมลงพื้นพญานาค
ครับ
พญานาคก็ลุกขึ้นมาสรรเสริญนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อ พระองค์มีความมั่นใจ ก็จึง ข้ามแม่น้ำเดินข้ามแม่น้ำ ข้ามแม่น้ำไปที่ ต้นต้นโพ
ต้นโพครับ
ต้นโพแล้วก็มี โสติยพราหมณ์ถวายหญ้ากุสะ
อ่า
แปดกรรมแปดกรรมพระองค์ก็
อ่า
ปูแล้วก็ตั้งอธิษฐานว่า ถ้า เราไม่ได้ตรัสรู้หรือว่าเราจะนั่งตรงนี้ ถึงแม้ว่าเลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปปานใดก็จะอย่าเขาเรียกว่าถ้าไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเนี่ยถึงตายก็ก็ยอม
ครับ
ใจเด็ดครับ
ใจเด็ดจริงๆครับ
ใจเด็ดเสร็จแล้วก็ เมื่อเมื่อพระองค์นั้นได้ตั้งอย่างนั้นพญามารก็โผล่ขึ้นมา
ไม่ยอม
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 ทีนี้ เหมือนกับ แต่ว่าพญามารก็สู้พระพระพุทธพระโพธิสัตว์ไม่ได้เพราะอะไร
สู้ไม่ได้เพราะอะไรครับ
เพราะบารมีที่ท่าน
เพราะ
อ่าเพราะบารมีสิบอย่างหรือบารมีสามสิบทัศทานะบารมีศีลบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเนคขมะบารมี
บำเพ็ญมา
พญามารไม่มีไม่
พยาบาลไม่มีตรงนี้
ไม่มีตรงนี้ก็เลยสู้ไม่ได้ เสร็จแล้วเนี่ยพระองค์เมื่อจิตตั้งมั่น
อืม
จึงเห็นสามอย่าง
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งเห็นตัวเอง
เห็นตัวเองเหรอครับเห็นยังไงครับเห็นตัวเองครับอาจารย์
เห็นตัวเองคือบุเบสานุสติญาสาบุเบสานุสติญาณ
มันคืออะไรครับอาจารย์
ระลึกชาติได้
โอ้
บุเบสา
ระลึกชาติคนเราระลึกชาติได้ด้วยเหรอครับ
โอ้พระพุทธเจ้าได้กี่ร้อยชาติห้าร้อยกว่าชาติ
ว้าว
อ่าอ่า จากนั้นนะครับพระองค์ก็ได้ระลึกเขาเรียกว่าบุเบสานุสติญาณ
ครับ
อ่ายามนี้มีมีสามนะครับตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มนี่เรียกว่ายามที่หนึ่ง สี่ทุ่มถึงตีสองหรือว่ายามสอง
ยามที่หนึ่ง ครับ
ยามสามตั้งแต่ตีอ่าตี ตีสองถึงหกโมง
หกโมงเช้า
ยามหนึ่งนั้นพระองค์เห็นตัวเองคือบุเบสานุสติญาณระลึกชาติได้ ยามที่สองคืออ่าเห็นบุคคลอื่นคือเห็นการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลายก็เรียกว่าจตูปาจญาณ
อ๋อ
จตูปาจญาณนะครับ
ไปเกิดที่ไหนเกิดเป็นอะไร
อ่าเกิดเป็นอะไรเกิดรูปร่างหน้าตายังไงสวยงาม
อ่า
อะไรนะครับแล้วก็ยามที่สามคืออาสวัคยาน
คืออะไรครับวันนี้
ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค รู้แล้วก็ตัดได้ที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันนั้นก็คือตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ที่ ยา
จากนั้นพระองค์ก็จึงได้ อุทาน
ถามว่าอะไรครับอาจารย์
เรียกว่าพุทธอุทาน อเนกสังสาลัง
อ่า
โยมไปอ่านดูในพระไตรปิฎกกันแล้วกัน
โอ้ โอ้พระอาจารย์เล่าสนุกมากเลย
โอ
อะไรแล้วเอา
ค่ะเนาะพระอาจารย์เล่าสนุกมา
้
แต่แล้วก็ก็คือว่าภพชาตินายช่างที่ทำเดือนยอดของเราเนี่ย
กเลย
ครับ
เราได้ทำได้ ทำสำเร็จแล้วในวันนี้
เราทำสำเร็จแล้ว
จะไม่มีนายช่างจะไม่ทำไม่สามารถที่ทำเดือนยอดคือร่างกายของเราได้แล้ว
ว้า
เสร็จแล้วพระองค์ก็จึงได้ เสวยวิมุตติหรือว่าเสวยความสุขอยู่ที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่า
ครับผม
อ่ารัตนบัลลังก์เจดีย์อ่านั่นคือสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองก็ไปยืนเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ถ้าลงไปอยู่ทางขวามือ
บัลลังก์อ่า ยืนเฉยๆเพ่งเนี่ยแหละครับ
เพ่งเลยครับเพ่งเลยเขาเรียกว่าอนิมิตเจดีย์ครับ
อันนี้มิสเตอร์เจดีครับ
อนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่สามก็คือไอเดินจงกรมที่โยมเข้าไปอยู่ทางข้างเจดีย์นะครับ
ครับผม อ๋อ
เขาเรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์
ครับผม
รัตนจงกรมเจดีย์
ครับผม
เสร็จแล้วที่สัปดาห์ที่สี่ก็ถัดไปทางนั้นประมาณทางทิศเหนือนะครับ
ครับ
ประมาณ ร้อยเมตร
หนึ่งร้อยเมตรครับ
เรียกว่า คละเจดีย์ที่เทวดาเทวดาเนรมิตเรือนแก้วให้
คาราเจดีครับ
เทวดาเนรมิตเรือนแก้วให้พระองค์พระองค์ก็จึงได้ พิจารณา ธรรมะที่เป็นธรรมะที่ละเอียดอ่อน
ครับผม
ก็เรียกว่า ธรรมะที่ คนทั่วไปเนี่ย
เข้าใจไม่ได้
ไม่สามารถที่จะ ยิ่ง อย่างว่าเนี่ย ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีทางเลยเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าใจ
ไม่มีทาง ไม่ได้ไม่ได้ เสร็จแล้วก็สัปดาห์ที่ห้าก็มาที่เนี่ยครับ
ที่นี่ครับ
ต้นอจปาลนิโคต
อืม
ที่นางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาส
คือที่นี่นั่นเอง
เออที่นี้นั่นเองครับจากนั้นนะครับ
อ๋อ
โอก็เสวยมดสัปดาห์ที่ห้าที่ต้นอจปาลนิโคต
ครับ ครับผม
สัปดาห์ที่หก ห่างจากนี้ไปสองกิโล
มันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
สมุจลินครับ
อ๋อคุณคุณ
เออนั่นแหละ
มุจลินชื่อนาคใช่ไหมครับ
อ่าคือนาคนั่นแหละที่พญานาคแผ่พังพานปกพระวรกายนะครับนั้นก็
อ่า อ่าครับ
อ่า เป็นสัปดาห์ที่หกครับ
อาจารย์ที่หกครับ
สัปดาห์ที่เจ็ดก็ห่างจากนี้ไปสองกิโลครึ่งครับเลยเลยนั่นไปครึ่งกิโลครับก็เรียกว่า
คือที่ใดครับอาจารย์
ต้นอะชะอ่าต้นราชายตนะ
คืออะไรครับต้นนี้
คือเป็นต้นไม้คืออันนั้นด้านหลังของผม
ต้นนี้เหรอคะต้นนี้เหรอคะ
ต้นนี้แหละครับ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ต้นหลังนู้นต้นหลังนู้น
พระอาจารย์ ต้นหลัง
เราต้นหลังนู่น
เอ่อต้น
ต้นไหนคะ
โน่นน่ะต้นเออ
ต้นที่ว่ามีใบไม้
ต้นที่ใบไม้
ใบใบนะเออ
เยอะๆใช่ไหมครับ
เยอะๆเหรอคะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละต้นราชายตนะ
ต้นอะไรนะคะพระอาจารย์คะ
เออ ต้นจิก
ต้นจิกต้น
ต้นจิก
เออจิก
จิก
อ๋อ
ต้นจิกต้นจิก
อ่าเสร็จแล้วนะครับก็ อ่าเทวดาก็ไปบอกให้แก่ตปุสสกปาลิกะ
ครับผม
มาถวายอาหารก็คือตปุสสกปาลิกะก็จึงได้นำ สัตตุก้อนสัตตุผงเป็นข้าวในการเดินทางมาถวายแต่ว่าพระองค์นั้นจะเอาพระหัตถ์รับสิ่งของจากมือของอันนี้ไม่ได้ไม่ได้
โยม
ก็จึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จึง นำบาตรมาสี่สี่ลูกครับ ดังนั้นพระองค์จึงอธิษฐานให้เป็นลูกเดียว
จริงๆแล้วบาทมาจากเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่
ครับ
โอ้
เออ
เพิ่งรู้เนี่ย
เออเสร็จแล้วก็ทำไม
ท้าวทัตรสท้าวกุเวนเนี่ยนะครับโอ้โห
อ่าแล้วก็ จากนั้นทางพระกรรมฐานเขาจึงทางทาง อ่ากรรมฐานเขาก็จึงใช้บาตรที่มันเป็นสี่เปียงสี่สี่แฉกครับ
อ๋อ
บาตรสเตนเลสท่านจะไม่ใช้ไม่ใช้เพราะมันจะมีสี่สี่สี่คนมาถวาย
อ๋อพอเกิด
บาตรจะต้องเป็นสี่สี่เปียงสี่แฉกสี่แฉกครับ
สี่เปียง
จากนั้นพระองค์ก็รับนะครับแล้วก็ ได้ฉันแล้วก็ตปุสะกับภริกะก็ขอถึงพระพุทธ กับพระธรรม แต่ว่ายังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้น
เอาพระสงฆ์ยังไม่มาเกิดอ่า
ยังยังยังไม่เกิดนะครับ
มีพระพุทธธรรมยังไม่เป็นดวงแก้วสามประการนะครับอ่า
อ่า ยังยังยัง จากนั้นก็ขอของที่ระลึก
เป็นอะไรครับอาจารย์
เออก็พระองค์ก็เลยได้อ่าเอา พระหัตถ์ลูบที่ศีรษะได้เกศามาแปดเส้นครับ
ครับ อ๋อ
แปดเส้นแต่ในพระไตรปิฎกบอกว่าอยู่แถว มัธยประเทศก็แถวเดลีแถวอะไรเนี่ยแต่แต่ว่าแต่ว่าพม่าเมียนมาเขาบอกว่าเป็น
เดลีเดลี
พ่อค้าที่จากมาจากเมียนมาครับจึงได้นำเกศาแปดเส้นไปไว้ที่เจดีย์ชเวดากอง
อ๋อเป็ดเส้นอยู่ที่จเวดากอง
ครับครับนะ
อ๋อที่ย่างกุ้งใช่ไหมครับ
นะ อ่าประมาณนั้น <laughs> ดังนั้นเขาก็จึงได้มีความเคารพศรัทธานะครับ อ่าจากนั้นนะครับพระองค์ก็ได้มาที่ ตรงนี้อีกนะครับที่ต้นอชปาลนิโครธอีก
ครับผม
อ่าทีนี้พระองค์ก็ไม่อยากจะแสดงธรรม
ครับ
แสดงธรรมก็จึงได้ อ่าสหบดีพรหมจึงได้มา อาราธนาเอาให้พระองค์แสดงธรรมว่า บุคคลเนี่ย อ่าเหมือนกับบัว แต่ในพระไตรปิฎกนั้นเป็นบัวสามเหล่า
เอาไม่ใช่สี่เหล่าเหรอครับอาจารย์
อ่าสี่เหล่านั้นก็ ก็มันเป็นพวกฎีกาอรรถกถาแต่ว่าจริงๆมันคือสามเหล่าแต่ว่า
อ๋อ มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับ
ก็คือเหล่าที่หนึ่งก็คือมันมันมันเตรียมจะมันอยู่ในระดับ
การจับพ้นน้ำ
จะพ้นน้ำแล้วครับแล้วก็พอได้แสงแห่งพระอาทิตย์แสงแห่งปัญญาก็สามารถที่จะเบ่งบานได้บัวเหล่าที่หนึ่ง
จับพ้นน้ำ ครับผม
บัวเหล่าที่สองก็คืออยู่ในระดับใต้น้ำก็พรุ่งนี้ก็จะพุ่งขึ้นมานะครับประเภทที่สามคือเหมือนกับพวกเรานะครับก็โอกาสที่จะ
ครับ
คือปิ่มปิ่มขึ้นมาแล้วก็โอกาสสักวันหนึ่งมันก็สามารถที่จะ
เจริญเติบโต
ได้ฟังธรรมได้ เบ่งบานได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ครับ
เหล่าที่สามนะครับ
สาธุสาธุครับ
ส่วนบัวเหล่าที่สี่ก็ หมดโอกาสครับคือเป็นพวกที่เรียกว่าชนะปะทะปรมัตถ์ก็คือพวกที่ ไม่สามารถจะรับฟังธรรมหรือว่าไม่สามารถที่จะ ก็คือมีธรรมะ ก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ มาปฏิบัติดังนั้นพระ
หนาแน่นไปด้วยกิเลสประมาณนั้นไหมครับ
ประมาณนั้นดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ ไม่ช่วยเหลือบุคคลสี่ประเภท หนึ่ง บุคคลที่ ไม่มีกรรมเออบุคคลผู้มีกรรม
ครับผม
บุคคลผู้ ไม่มีธรรม
ครับ
บุคคลบุคคลที่ไม่มีปัญญาแล้วก็บุคคลไม่มีวาสนาสี่ประเภทเนี่ยพระพุทธเจ้า
อ๋อสี่ประเภทนี้
พระพุทธเจ้า
พระพุทธองค์โปรดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ไม่ช่วยเหลือไม่ช่วยเหลือื
อ ม
ไม่ช่วยเหลืออันนั้นก็ ดังนั้นหลังจากที่
พระพระอาจารย์พระอาจารย์ช่วยทวนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะมีมีอะไรบ้างนะคะ
ลืมแล้ว
สี่ประการ
เวลาพูด อันที่หนึ่งอันที่หนึ่งครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่โปรดสี่เหล่าอันที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งก็คือผู้มีกรรม
ผู้มีกรรมครับ
อ่าผู้มีกรรมสอง
ครับผม
อ่าผู้ไม่มีธรรม
ผู้ไม่มี
ผู้ไม่มีธรรม
อ่าคือบุคคลผู้ไม่มีธรรมคือธรรมะดีๆแต่ว่าไม่เอาไปไม่ไม่ไม่ศึกษาค้นคว้า
ธรรม
ครับผม
แล้วก็สามก็คือผู้ไม่มีปัญญา
ผู้มีปัญญาครับ
ค่ะ
อ่าเป็นปัญญาคล้ายๆว่าปัญญามีเยอะแยะแต่ว่าไม่ไม่ศึกษาค้นคว้าไม่มีอะไรไม่สนใจไม่อะไรแล้วก็ประเภทที่สี่ก็คือเป็นผู้ไม่มีวาสนา
ไม่สนใจไม่สนใจ อ๋อ
คือไม่มีวาสนาต่อพระองค์ท่าน
อ่า มีวาสนา
เรามันไร้วาสนา
ก็ ก็เหมือนทุกคนแหละครับเหมือนเหมือนกับหญ้าที่มันอ่าไม่มีรากครับถึงแม้ฝนตกขนาดไหนก็
ก็ตายไม่ขึ้นไม่งอก
ก็ก็ ก็ก็ไม่สามารถที่จะซึมซึมซับได้ธรรมะจะดีขนาดไหนอ่าสถานที่ดีขนาดไหนอะไรก็
ไม่เลยไม่ช่วยเลย
แต่ก็ ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
อ๋อ
นั่นก็เป็นเรียกว่าสิ่งที่ดังนั้นพระองค์จึงได้ <coughs> พิจารณา
ครับ
ถึงอาอาจารย์ทั้งสองคืออุทกดาบสและอาราดาบส
อาราบท
เดี๋ยวท่านก็เสียไปแล้วแต่บุคคลที่ขาดไม่ได้
ค่ะ
คือใครครับ
คืออัญญาโกณทัญญะ คืออัญญาโกณทัญญะเนี่ยในสมัยก่อนท่านเป็นพราหมณ์ชื่อว่าจุลการกับมหาการ
จุลการกับมหาการ
อ่า มหาการนี่เป็นพี่ครับเป็นพี่
ครับ
แล้วก็ทำไร่ทำนาพอทำไร่ทำนาเนี่ยพี่อยากจะทำบุญ
ครับ
ก็ชวนน้องชายน้องชายไม่ทำ
ครับ
ไม่ทำแต่ว่าพี่ชายทำบุญ
ครับ
พอทำบุญเก้าครั้งแล้วก็ตั้งความปรารถนาทุกครั้งว่าด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำเนี่ย
ครับ
ขอให้ข้าพเจ้าบรรลุธรรมคนแรก
อ๋อ
คือจะเป็นตัวรองรับ
อันนี้คือการ
คือคือคือ
การการก่อนใช่ไหมครับ
ก่อนเลย
อ๋อ การก่อนครับ
ก่อนก่อนที่พระพุทธเจ้าองค์รูปสีหรือว่านั่นนะครับกัสสปะประมาณนี้
โอเคครับ ครับ นั่นคือสิ่งที่ท่านอธิษฐาน
ที่อธิษฐานไว้ดังนั้นจึงมาสำเร็จผลในในในพระโคดมครับ
อ๋อ ในชาตินี้ อ๋อ
ส่วนน้องชายก็ก็ก็หลังจากทำก็ก็ทำแต่ว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจจึง เกิดมาเป็นสาวกองค์สุดท้าย
อ๋อ
ชื่อว่าสุภัททะ สุภัททะ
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 อ๋อ
ครับจากนั้นก็ พระองค์ก็จึงเดินทางไปที่เมืองพาสี
ครับ
ก็ เมื่อแสดงธรรมก็ อัญญาโกณทัญญะจึง รู้แจ้งธรรมก็คือธรรมจักรในเนื้อหาธรรมจักรก็พูดถึงสามประการหนึ่งอัตตกิลมัฏฐานโยคพระองค์ทรมานร่างกายอยู่เนี่ยหกปีไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
สองคือสุขานุการโยคสุขานิการโยคก็คือพระองค์อยู่ในคฤหัสถ์เนี่ยยี่สิบเก้าปีไม่สำเร็จพระองค์บอกว่านี่เป็นทางไม่ดีทางทางเลว ส่วนทางที่จะปฏิบัติคืออริยมรรคมีองค์แปด
มรรคแปดของเรานั่นเองเหรอครับ
อ่าครับแต่ในมรรคแปดที่อ่าธรรมเมกสถูปเนี่ย เขาจะยกปัญญาขึ้นมาก่อน สัมมาทิฏฐิอ่า สัมมาสังกัปโป สองข้อนี้เป็นเป็นตัวปัญญา
ครับ
ตัวปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว
ครับผม
นี่เป็นตัวศีล
ครับผม
สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นตัวสมาธิดังนั้นต้องเอาปัญญาขึ้นมาก่อนอ่าปัญญามาก่อนนะ
ครับผม อ๋อแยกอย่างนี้ ปัญญามาก่อน
นั้นก็หลังจากที่องค์แสดงธรรมก็จึงทำให้ อัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุโสดาบัน
ครับผม
สิ่งที่อัญญาโกณฑัญญะได้รู้ก็คือยังกินจิสมุทัยธรรมัง
คืออะไรครับ
สัพพันตังนิโรธธรรมมันติก็คือทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นและดับไปเพราะเหตุแห่งกรรมนั้น
อ๋อมีเหตุปัจจัย
อันก็จึง นั่นแหละครับก็ทำให้อัญญาโกณฑัญญะท่าน ได้สำเร็จโสดาบันแล้วก็ได้ขอบวช พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤติธรรมเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์เถิด
โอ้ สาธุครับ
ก็เลยทำให้ มี พระอริยสงฆ์เกิดขึ้น
ครั้งแรกในโลก
ดังนั้นเนี่ยเมื่ออัญญาโกณฑัญญะได้รู้แจ้งธรรมพระพุทธเจ้าจึงดีใจ
ดีใจมากเลย
ปกติท่านจะชื่อว่าอัญญาโกณฑัญโกณฑัญญะ
โกนธัญญะ ท่านโกนธัญญะ
แต่ว่าเอามาอัญญะอัญญะ อัญญะ
อัญญะ
เอออัญญะโอ้
อัญญะ
อัญญะ
โอ้อัญญะ โอ้ ท่านอัญญะ
เออนั่นแหละ
โอ้ สุดยอด
เออนั่นแหละ
ปานั้นบ่
เออนั่นแหละ
ปานั้น ปานั้นเนาะเออ
เออนั่นแหละคืออัญญะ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  อัญญาสิวะตะโพโกนทัญโย
โกธัญโย
อัญญาสินั่นแหละนั่นคือ
คือพระองค์ดีใจมากแบบโอ้ย
เออดีใจคือรองรับคือศาสนามันสมบูรณ์นะ
เออ
อ่า
ดวงแก้วสามประการนั้นได้ครบแล้ว
เออเออมันสมบูรณ์ โอเคโอเคโอเคอ่ะพี่ จากนั้นนะครับก็ทำให้ อ่าทำให้โอเคโอเค ทำให้อ่าก็ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วก็ไม่ให้นั่งครับเสร็จแล้วก็ทำให้อ่าเมื่อ
แต่ไม่จบครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ่าพระองค์ได้อ่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ศาสนาก็ครบบริบูรณ์สมบูรณ์นะครับพอครบบริบูรณ์สมบูรณ์ก็
ครับ
ต่อมาก็มีท่านวัปปะ ได้สำเร็จโสดาบัน
ครับ
แล้วก็มาภัททิยะ
ครับ
แล้วภัททิยะมหานามะอัสสชิ ได้สำเร็จโสดาบันพอสำเร็จโสดาบันก็ได้บวชทั้งห้าครับวันที่ห้าพระพุทธเจ้าก็ แสดงธรรมอนัตตลักขณสูตรที่ห่างกันประมาณร้อยเมตรหรือว่าธรรมราชิกสถูป
โอ้ ครับ ครับ
ก็พูดถึงรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทำให้ พระ ห้ารูปสำเร็จเป็นพระอรหันต์สำเร็จพระอรหันต์นั่นก็คือชุดแรก
ในโลก
ต่อมาก็มีท่านยสะซึ่งเป็นลูกของนางสุชาดา
ยศกุลบุตร
กุลบุตรนะ
อ่า
กุลบุตรนะ นางสุชาดาทีนี้ พระพุทธองค์นางสุชาดาก็มีอยู่ตรงนั้นก็เป็นเศรษฐีอยู่แล้วก็
ครับ
ก็อุทานก็คือว่าเบื่อหน่าย ที่นี้วุ่นวายที่นี้ขัดข้องก็เดินทางมาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้วก็
เหนื่อยหนอ
เขาก็พุทธองค์ก็บอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องเธอจงเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมให้เธอฟัง ทีนี้ พุทธเจ้าก็แสดงอนุปุพพิกถา
ครับ
พูดถึงทาน
ทานครับ
ทานกถาแล้วก็ศีลกถาพูดถึงศีลสัคคกถาสวรรค์
ทานศีล
แล้วกาทีนกถาคือโทษของโทษของกามของมนุษย์แล้วก็เนคขมกถา ทีนี้เมื่อเมื่อ แสดงเสร็จ ยสะกุลบุตรสำเร็จโสดาบัน ทีนี้พ่อตามมาตามมาเห็นเห็นลูกก็เข้ามาพระพุทธเจ้าก็แสดงอนุพิกถาด้วยปิดด้วยอริยสัจสี่
ครับ
ก็ทำให้ พ่อสำเร็จ โสดาบัน ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ก็คือพ่อของ พระยสะแล้วก็เป็น สามีของนางสุชาดา
สุชาดา
ส่วนลูก ได้สำเร็จอรหันต์
โอ
สำเร็จอรหันต์ถึงเป็นฆราวาสฉะนั้นฆราวาสก็สำเร็จอรหันต์ได้นะครับแต่ว่า
้
ฆราวาสเนี่ยถ้าสำเร็จอรหันต์แล้ว ถ้าไม่บวชเราต้องนิพพานอันนี้เป็นกฎเหล็กเลย เพราะฆราวาสเนี่ยจะรองรับพระอรหันต์ไม่ได้ จากนั้นนะครับก็ทำให้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมมันเรากล่าวดีแล้วแต่จะตัด ตอนท้ายเพื่อทำที่สุขแห่งทุกข์เถิดตัดออกไปเพราะว่าได้สำเร็จอรหันต์แล้ว นะครับบาทบริขารก็สวมก็
อ๋อ
บริบูรณ์สมบูรณ์ครับดังนั้นถ้าใครไม่เคยทำ ถวายบาตรและจีวรไว้เนี่ย จะไม่สามารถที่จะได้รับส่วนนี้เหมือนกับพระพายะเนี่ยฟังธรรมสำเร็จอรหันต์แล้ว ขอบวชบวชไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ถวายบาตรและจีวรไว้ดังนั้นโยมเนี่ยก็ควรทำไว้สักครั้งหนึ่งครับเพราะว่าต่อไปหลังจากสมัยของพระโคดมแล้วเนี่ยจะเป็นพระศรีอเมตไตรพระศรีเมตไตรจะไปเกิดที่เมืองพาราณสีหรือว่าเมืองเกตุมดีครับมีอายุ แปดหมื่น ปีแล้วจะมาตรัสรู้ ที่นี้นะครับพอมีพระพุทธเจ้ากุกุสันโธโคนาคมโนกัสสโปโคดมแล้วก็พระศรีเมตไตรห้าห้าตรงนี้ดังนั้นพระตะกัปเนี้ยมีห้าพระองค์ที่จะมาตรัสรู้แล้วก็ ถ้าหลังจากนี้ไปก็ ก็ก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นหลังจากที่ พระยสะแล้วก็มีเพื่อนห้าสิบสี่ ก็ได้มาบวชและสำเร็จอรหันต์แล้วก็ต่อมาก็ได้ ภิกษุชุดแรกหกสิบ พระพุทธเจ้าก็อยู่ที่ เมืองพาราณสี
ครับ
แล้วก็ออกพรรษาแล้วพระองค์ก็ ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนาที่บอกว่าจรัตถะภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วก็ท่านเดินทางไปยังทิศต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาว ชาวโลกโดยอรรถพยัญชนะส่วนเราจะกลับมาที่พุทธคยา
อ๋อ
เสร็จแล้วพระองค์ก็กลับมาระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลก็จึงได้ มามีพระคัมภีร์สามสิบครับได้มา
ครับ
อ่าเขาเรียกว่า
ตามล่าหาผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ล่าหาผู้หญิงครับสุดท้ายก็มาฟังธรรมแล้วก็สำเร็จได้มาอีกสามสิบ
อ่า
จากนั้นพระองค์ก็มาแสดงที่เขาพรหมโยนีห่างจากนี้ไปแปดกิโลครับ
อมโยนี
พรหมโยนีเขาพรหมโยนีครับตรงนั้นก็จะมีอ่า มีสามพี่น้องคืออ่าตามจริงตรงตรงเนี่ยข้าง ชาปานิโคตเนี่ยเป็นที่บูชาไฟของอุรุกัสสปะ
อุรุเวลกัสปะ
มีอุรุกัสสปะขยากัสสปะและทีกัสสปะนะครับ อ่าท่านก็จะลอยถาดลงไปน้องสุดท้ายได้เห็นเข้าก็อ่าได้ไปแล้วก็ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าจึงแสดงอาทิตตปริยสูตร
ครับ
อ่าไฟที่ท่านบูชาเนี่ยสู้ไฟสามกองไม่ได้คือไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะเมื่อดับไฟสามกองเนี่ยท่านเหล่านั้น หนึ่งพันสาม รูปจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้มาอีก หนึ่งพัน จากนั้นพระองค์ก็ไปเมืองราชคฤห์ที่พรุ่งนี้นะครับจากนั้นก็ได้ทีมของพระโมคคัลลานะสารีบุตรมาอีกสองร้อยห้าสิบ
ครับ
พุทธศาสนาก็เจริญเจริญมานะครับจนบ้านหลังนี้คนใช้หรือว่าลูกสาวนางสุชาดาเนี่ย ก็จึงมอบพื้นนี้ให้แก่วัด เป็นวัดขึ้นมา เป็นวัดขึ้นมา ตอนนั้นพระเจ้าโสกมหาราชยุคพศสองร้อยพระเจ้าโสกมหาราชก็มาสร้างสถูปไว้ แล้วก็นำพระบรมสารีริกธาตุมาไว้นะครับหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยพระถังซัมจั๋งมานี้ครับมีพระสงฆ์อยู่เนี้ยสองพันกว่ารูปแล้วก็มีเสาสูงอยู่ครับต่อมานะครับพุทธศาสนาก็เจริญมาจน ยุคหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่นาลันทาก็ถูกโจมตีสองพันพุทธศาสนาก็ล่มสลายครับต่อมาก็พุทธศาสนาก็สองพันสี่ร้อยก็เซอร์คันนิแฮมก็มาขุดค้น มาขุดค้นแล้วก็ได้มาแล้วก็สองพันห้าร้อยก็ ทางรัฐบาลก็ไทยก็มาสร้างวัดไทยพุทธคยา ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประวัติ มันจะยาวเกินไปบูชาพระธาตุ อิมินา สกาเลนะ